เออ มาใส่เร็วๆ ไปกินน้ำเย็นๆ ตั๊ว
เอากินได้ไปดิ
ไปเอาน้ำไปเก็บ มากินก๋วยเตี๋ยวเฮาบัดทีนี้
เดี๋ยว
เตี๋ยวอันนี้ของวินโดว์ครับ อันนี้ของแฮมครับ เรากินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว กินกับโดสองคนครับ วินโดว์มาเฮา นั่ง
มันกินหลายๆ เพิ่ง
ปรุงอยู่บ่นี่
แก้มมันตีออก
ปรุงอยู่บ่นี่ ปรุงบ่
บ่ปรุง
ก็บ่ปรุง
กะปรุงมันบ่แซ่บ
บ่ แซ่บอยู่แล้ว
สำหรับโน่ค่ะ บ่ กะปรุงมันบ่แซ่บ
บ่
บ่ปรุงมันจั่งแซ่บ
เออ เอา
แต่ว่าก็บ่มีตา มันอ้วน เขาอ้วนเขา แก้มปีออก ปีออกแล้ว ขันห้าวหยังอยู่ ประมาณก็เล่นสาวซ่าเขาพร้อมทุกคน
มึงยังกูบ่ว่าอันนี้โน่
ใส่อันหยัง
นี่
เอาอยู่บ่จ๊ะ
เอา เอาหมากพริกนำ คือบ่กินหมากพริก เฮ้ย หยุด บ่ต้องเอาหมากพริกหรอก คือทำคือบ่กิน
เอานี่ ใส่เขาพร้อม
กินเบิดเด้อ
ครับ
เบิดอยู่บ่กะว่า
กะว่าเบิด
ข้าวปุ้นเบิดบ่มื้อเช้านี่
บ่เบิด
นั่น อันก๋วยเตี๋ยวบ่เบิดจะถืกมื้อนี้
ถืกหยัง
แล่นนำก้น โอ้ย ขี่รถนำ
บ่ หนูเอาคือหาเบิด
ใส่ข้าวพร้อมแล้วเนาะ ยังอิ่ม
ค่ะ
กินไปพร้อม เย็น
ค่ะ พุ่นน่ะ ของแฮมบักหลายหนึ่งพี่ แฮมบ่ใส่อันนั้นให้นำเด้อ สูตรเตาเฮ็ดให้จั่งคือก๋วยเตี๋ยว แฮมเฮ็ดให้บ่คือก๋วยเตี๋ยวเลย
เอา
แฮมเฮ็ดให้เจ้าของยังคือก๋วยเตี๋ยว
เอา
บ่ใส่หมู บ่ใส่ตับให้
เอาของแฮมก็บ่มีอะ
มี แฮมกินบางอย่างหั่น
เอาเหรอ เอาอยู่บ่
เอา
ไป มันบ่มีตับเด้อ
สูตรเตาเฮ็ดให้ก็บ่มีตับ แต่สูตรเตาใส่เนื้อให้อยู่
บ่ มาเนี่ยครับ กินก๋วยเตี๋ยวกับหลาน
เอ้า
ขอกำนึงเหรอ ทำไงบัวมันก็ได้ ไม่ อ่อนนี่
มึงพูดกับบ้าน บ๊ายบายลม
สบายแล้วพัดลมถึงมึง
ห้ามหัวแตก
ก๋วยเตี๋ยวกับฮ้อน บรรยากาศก็ฮ้อน
คือบอกไปโดดน้ำ
เหมือนเด้อ
ขนมบ้านถึงไงหนู
60 บาทละ
ซ่อนไทย
มันนอนน้ำบ่
เออ
เอ๊ะ เอาไปถึงนอนน้ำอ่ะ
โอ้แซ่บๆครับ
จำจิ๊บจิ๊บ ขนมกินบ่เบิดหนูนอนทำงานเลย
ว่า
อืม
นี่ขอต่อรองบ่เดี๋ยว
มัน
ผมเจ้านี่ลูกจังม่วงบอก เขาเจ้าอยู่บอกเพิ่นบอกเอฟซีอยู่
10 โมง
ฮะ
10 โมง
แม่นอยู่บ่
9 โมง
มันเกือบเที่ยงมึงบ่
9 โมงเราตื่น
บ่
9 โมง 9 นาทีโอ้บ่แม่น9 โมง 20 นาที ถ้ามึงก็จะเบิดหรอก ให้ลูกการเล่นน้ำเป็นลาลาลา อืม
อืม
แซ่บ
แฮมบ่ปลุกอีลูกจังม่วงเลย
ประมาณเที่ยง เพราะว่าตอนนั้นหนูยังบ่ตื่นไง อ้ามเลยเลยครับกับ
ต่อไปแฮม
หนูยังฝันบ่ได้หอดเครื่องทางอยู่
บ่ฝันพร้อม
อ่า
เดี๋ยวมื้อหน้าก็ไปดึงหำมึง
หนูลูก
เดี๋ยวยางไปดีดหำ
น้องลูกกับตาตีหาเราเนี่ย
ฮะ
น้องลูกกับตาตีหาเราบัดนี้
เออ อย่าเห็นอีกเด้อ
เออ
ยางดีดหำได้แท้
คือหนูว่าคืนนี้หนูบ่หลอนแน่
<laughs> แต่ใส่คือบ่กินซิมเนี่ยปลาหมึกแซ่บบ่ซิมเนี่ย
มันอร่อย
ตอนหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจะให้เราจักหน่อย
สาม
เอาไป อุตส่าห์หนูจะสะสมไว้ไว้จะกินทีหลัง แบบอยู่
อืม โอ้ ก็เอาคักเลย เอาดูลูกชิ้น
ฮะ
ลูกชิ้น
บ่เอา
แย่งกันครับเนี่ย
บ่เอา
เอานี่เอาลงไปน้ำมันนี่เนี่ยเป็นลูกชิ้นเด้อ นี่เห็นบ่นี่ ปั้นมันสิเป็นลูกชิ้นเด้ มาเปลี่ยนกันเอาต้องปั้นแกนๆปั้นโดนๆเนอะมันสั่นบ่เป็น
เออ โอ้ยลูกชิ้น เรื่องชิ้น
บ่แม่นนี่ของแฮมนี่ ต้องกลมจังซี่
มันหลดกลมอ่ะ
น้ำเปลี่ยนกับเนื้อก่อนอันชิ้นหนึง
ฮะ
ชิ้นหนึง
เปลี่ยน
เออ
บ่เปลี่ยน
เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
เอานี่ลูกชิ้น
ยังแบบ
เอา อีหลีนี่เดี๋ยวลงไปเป็นลูกชิ้นเนี่ย
โอ้ย จับหนัก
เบิดบ่ มาจะกินไป เอา ต่อน้ำลงไปอีก แฮมอยู่เบิดเด้อ
มันโยนอ่ะ แล้วกินอ่ะ แซ่บ
โอ้ย เอาขักมาเนี่ยเลย
บอกได้หรือว่าแต่เด้อ
นี่ของแฮมก็จะเบิดแล้วเด้อ
แฮมรักของหนู
รักอีหยัง แฮมก็ใส่คือกัน
แฮมรักของหนู
เอาแฮมก็ใส่คือกัน
น้ำเนี่ย
เอาแฮมก็ใส่คือกัน ของแฮมก็มีเนาะ
น้ำเอาหน่อยนะ
เอ๊ะ เนี่ย
มันแฮมของหนูให้น้ำจ้ะ
มันจะกินสองอันนะ
แน่
เขาไม่ได้เอา มันแค่อันหนึ่งคือกัน เดี๋ยวของโนกันยังนี่ดิ
อ๋อ
เอาแม่นตัวเห็นบ่ยังอยู่เนี่ย อันหนึ่งพอดี
เอ๊ะ เบิดอะ บ่มี
เบิดตัวกินเบิดเนาะ
เราไปกินเบิด
ลืมข้าว
เนี่ย อ่ะ เนี่ย บ่มี นี่แหละหมา
ใส่เบิดบ่เนี่ย
เบิด เบิดน้ำบ่
คำสุดท้ายเด้อ ให้เบิดเด้อ
อ้าว มันได้มันจับให้นะ
บ่ เอาไป นั่นเลย อีหยังเนี่ย
เอาอยู่
มันว่า อิ่ม เอาคำสุดท้าย
เดี๋ยว
เอาไป เอา มึง เอา เหี่ยปาก เหี่ยปาก โอ้ย ออกดังเลยเนาะ
บอก
เออ ซดน้ำพร้อม ซดน้ำตำ พู้นแล้ว เบิ่งกล่องพร้อม เอ้ย คักเดี๋ยวมึงเนี่ย กินข้าวแซ่บคัก ปู๊ ยกโป้พร้อม เออ ครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคนที่เข้ามารับชมน้องวินโดว์กับผมครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เออ ว้า
อิ่ม